ไม้ดูมือหน่อยแล้ว ฝั่งนี้มา จัดจาราราจัดจัดจารารา จัดจาราราโอ้จัดจัดจารารา จัดจาราราโอ้จัดจัดจารารา จัดจาราราจัดจัดจาราราถูกใจเธอจะได้ติดใจเธอจะได้ ว่าเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีเอ้าก็เดาใจที่ยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไงพร้อมกันอย่าทำให้ เดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไว้ไม่ไหวเอ้ารักมันฝังหัวใจทำไงเอ้าจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเอ้าเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลิไม่กอดแล้วเธอจะว่ายังไง พร้อมกันมา จ้าจ้าดาดาโอ้จ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาโอ้จ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาเฮ้จ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา มันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าลืมเธอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไม่กอดแล้วเธอจะว่ายังไง อะไรนะครับ อยากให้ลงไปเหรอ ลงได้ไหม สวัสดีครับผม มา รักเดียวมันหลงเดียวมันรักเอ้าฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรักไว้ไม่ไหวเอ้ารักมันหัวใจทำไง พร้อมกันมา มันปักหัวใจทำไงเอ้าจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกเอ้าอย่าทำให้คิดถ้าไม่ร ฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบและเธอให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ฟังนี้พร้อมกันว่า จัดจาระระเฮ้จัดจาระระ จัดจาระระเฮ้จัดจาระระ จัดจาระระโอ้จัดจาระระ จัดจาระระจัดจาระระ เฮ้ มา แรงดีซะเหลือเกินนะฮะข้างหน้านะฮะเมื่อกี้ ลงไปนะฮะ ลงไปแป๊บเดียวนะฮะข้างหน้านี่แบบเสียงเฮ้เข้ามาเลยทีเดียวนะฮะอาจจะเหยียบเท้าใครไปบ้างนะครับก็ขอโทษทีนะครับผมก็ขอบคุณมากที่สนุกสนานกันเมื่อกี้นะครับแค่ warm up นะฮะเราอย่าลืมนะครับว่าหลังจากนี้นะฮะความมันแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เนี่ยรอคุณอยู่แน่นอนนะฮะ แม่ แม่พอพูดถึงเรื่องนี้นะสาวๆก็มาเลยนะฮะเสียงนำมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์กันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นมีหนึ่งเพลงนะครับผมอยากจะร้องนะครับจากหัวใจนะฮะใคร ภูมิใจในความเป็นคนไทยขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับผม ภูมิใจนะครับที่ได้มาวันนี้แล้วก็ได้เกิดที่นี่นะครับผมขอร้องเพลงนี้ดังๆครับผมจับเลยครับ